สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้พ้อกันกับแมวเหมียวนะคะ มื้อนี้แมวเหมียวมาพ้อป่าหยังวะตินี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าวาราบิญี่ปุ่นนะคะนี่ แต่ว่าแมวบ่ค่อยกิน บ่เคยกินนะคะพี่น้อง พี่ๆท่านใดกะแนะนำเมนูมาเด้อค่ะพี่น้อง หาลองกินนะคะ แต่แมวบ่เคยกินนะคะ แต่ว่าสิพาพี่พาน้องมาชมแล้วก็มาเก็บจักกำสองกำนะคะพี่น้อง ส่วนมากสิเป็นนิยมทางญี่ปุ่นมากกว่านะคะ แต่ว่าโซนยุโรปเนี่ยก็เห็นเป็นพี่บางคนบางท่านก็กินนะคะ แต่ว่าแมวบ่เคยกินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเก็บหักมันๆกันนะคะพี่น้องจ๋า หลายค่ะคุณ สุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ กำลังอ่อนๆ นี่ พี่บางคนเพิ่นก็กินนะคะพี่น้อง แต่แมวบ่เคยกิน อันใดที่เฮาบ่เคยกินก็บ่กินนะคะพี่น้อง อันนี้สิพาเด็ดเบิ่งฟังม่วนๆนะคะ เฮ้ยพี่น้อง เฮ้ย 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 พุ้นล่ะ สุดยอดเลยค่ะ โอ้ย หลายค่ะ พุ้น แม่นเบิดเลยค่ะ แม่นเบิดเลย มา โอ้ย พุ้น แนะนำเมนูมาเด้อค่ะ หาลองกิน <laughs> พุ้น สุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ปื๊ดพี่ นี่แฮงคักพี่ แม่นเบิดเลยค่ะ พุ้น กำลังอัวๆ อันนี้เด็ดเอามันเด้อค่ะ โอ้ย อันนี้ก็สวย พุ้นแป๊บเดียว ส่วนมากเพิ่นสิกินประมาณนี้นะคะ นี่ เพิ่นก็สิไปลวกน้ำ ลวกน้ำแล้วก็ไปผัด ล้างน้ำสะอาดออก ลวกซะก่อนนะคะ นี่ อุ้ย สุดยอดเลยค่ะ ขอหักรัวๆก่อน พี่น้องคะ ม่วนมาก นี่ แป๊บเดียวค่ะพี่น้อง มีแต่แนวเดียวเลยค่ะ เขาเจ้าตัดไม้ออก วันนี้เขาก็เลยได้แสงดี นี่ โอ้ย กำลังตะมุตะมิพี่น้องค่ะ โอ้ย ม่วนม่วน หักแบบฟินมากเลยค่ะ พุ้น นี่ โอ้ย พี่น้อง หักแบบฟินมากเลยค่ะ พุ้นน่ะ อึดล่ะ สุดยอด ถ้ากล้ากินนี่สิเก็บเลยค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ ทางญี่ปุ่นเพิ่นนิยมกินนะคะ บ่อันตรายนะคะ เท่าที่ไปหาข้อมูลมาแล้วนะคะ เดี๋ยวสิไปหาข้อมูลมาเพิ่มอยู่ค่ะ นี่ โอ้ย ฟินค่ะ บอกเลยฟิน ยอดเขาเป็นตาแซ่บอยู่ค่ะ คือเขาอัวมาก พุ้นน่ะ พี่น้องคะ ปื๊ด พุ้น อันนี้แฮงคัก โอ้ย ยิ่งเด็ดยิ่งมัน เขาสิเอาไปลวกน้ำร้อนนะคะ ต้มน้ำร้อน แล้วเขาจั่งสิเอามาผัดหรือประกอบอาหาร โอ้ย พี่น้องคะ คนกะสิล้ม พุ้นน่ะ อ่อนๆ ทางญี่ปุ่น ทางเกาหลีเพิ่นก็สิกินนะคะ แต่ว่าแมวบ่ฮู้วิธีกิน สิพาเก็บซื่อๆ พุ้นน่ะ คักแล้วพี่น้องคะ ปื๊ด จั่งว่าล่ะ ฝรั่งเพิ่นก็บ่ค่อยกินหยังทั่วไปนะคะ เป็นวัชพืชของฝรั่ง พุ้น เป็นได เก็บคราวเดียว เอามุมนี้ก่อน โอ้ย ฟินมาก นี่ หลายบ่ค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ ขาตั้งกล้องก็บ่มา เบิ่งดู เก็บแป๊บเดียวค่ะพี่น้อง ถ้าแบบว่าเฮาฮู้วิธีเฮ็ดกินนะคะ แนะนำมาแหน่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ ถ้ารู้วิธีทำกิน แนะนำแมวเหมียวด้วยนะจ๊ะ นี่ แมวเหมียวบ่ฮู้วิธีกินค่ะพี่น้อง สะออนอวบแฮงพุ้น นี่ สะออน ยิ่งเก็บยิ่งมันค่ะพี่น้อง โอเคนะคะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็เก็บมันๆกับวาราบิญี่ปุ่นนะคะ พี่น้อง อาจสิกินได้นะคะ นี่ อ่อนมาก อวบมากค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ย ไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวสิหาเมนูเบิ่งข้อมูลดีๆก่อนค่ะ นี่ แต่ก็กินได้อยู่ค่ะ นี่ โอ้ย โอเคนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ